การเรียงลำดับจำนวนนับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้ วินและโจ๊กจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้เรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับกันครับ คราวที่แล้วเพื่อนๆได้ทราบวิธีเปรียบเทียบจำนวนกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ ว่าเมื่อเราเปรียบเทียบจำนวนเป็น เราก็จะสามารถนำจำนวนต่างๆ มาเรียงลำดับได้ครับ ถ้าอย่างนั้นก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเรื่องการเรียงลำดับจำนวน เรามาทบทวนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนกันสักนิดก่อนนะครับ การเปรียบเทียบจำนวนเพื่อนำมาเรียงลำดับทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถสังเกตจำนวนนับ และแสดงการเปรียบเทียบได้ดังนี้ การเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีหลักไม่เท่ากัน คือ สังเกตดูที่หลักของจำนวนนับใดที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมีค่ามากกว่า ใช่แล้วเวนส่วนการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีหลักเท่ากัน คือให้เราทำการเปรียบเทียบค่าของเลขโดด หลักทางซ้ายมือสุดก่อน ถ้าเลขโดดในหลักดังกล่าวของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่า ถ้าเลขโดดในหลักดังกล่าวเท่ากัน ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักถัดไปทางขวาทีละหลัก เพื่อนๆครับ เมื่อรู้หลักการเปรียบเทียบจำนวนนับได้ เราก็สามารถเรียงลำดับจำนวนนับได้ พร้อมไปลุยการเรียงลำดับจำนวนนับกันแล้วใช่ไหมครับ เราไปลุยกันเลย วินมีจำนวนนับ 3 จำนวนแบบนี้ก็คือ 28,369,856 326,339 5,147,258 โจ๊กช่วยเรียงลำดับจากจำนวนนับน้อยไปหาจำนวนมากให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ แต่ละจำนวนมีจำนวนหลักไม่เท่ากัน ซึ่งจำนวนนับที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่า 28,369,856 มี 8 หลัก 326,339 มี 6 หลัก 5,147,258 มี 7 หลัก ดังนั้นเรียงลำดับจากจำนวนนับน้อยไปหาจำนวนมากได้แบบนี้ครับ คือ 326,339 5,147,258 และ 596,856 ครับ เราทำได้ไม่ยากเลย เพื่อนๆดูตัวอย่างต่อเลยนะครับ ตาเราบ้างนะวิน เราจะยกตัวอย่าง 5 จำนวนนับ ให้วินเรียงลำดับจากจำนวนจากมากไปหาจำนวนน้อยให้เราดูหน่อยสิ 15,578,000 478,596,000 596,000 8 ล้าน โอ้โห ตัวเลขหลายจำนวนนับแบบนี้ท่าทางจะยาก เราจะลองทำดูนะ เริ่มจาก 15,578,000 มี 8 หลัก 478,596,000 มี 9 หลัก 596,000 มี 6 หลัก 8 ล้าน มี 7 หลัก ดังนั้นเรียงลำดับจากจำนวนนับมากไปหาจำนวนน้อยได้คือ จำนวนที่มากที่สุดคือ 478,596,000 จำนวนถัดไปคือ 15,578,000 จำนวนถัดไปคือ 8 ล้าน และจำนวนที่น้อยที่สุดคือ 596,000 มาดูตัวอย่างต่อมาเลย จำนวนนับใดมีค่าน้อยที่สุด 90 ล้าน 9 ล้าน 900 ล้าน 9 แสน จำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน หากจำนวนนับใดมีจำนวนหลักมากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่า และจำนวนนับใดมีจำนวนหลักน้อยกว่า จำนวนนั้นก็จะมีค่าน้อยกว่า 90 ล้านมี 8 หลัก 9 ล้านมี 7 หลัก 900 ล้านมี 9 หลัก 9 แสนมี 6 หลัก ดังนั้นจำนวนนับที่มีค่าน้อยที่สุดคือ 9 แสน การเพื่อนได้เห็นตัวอย่างการเรียงลำดับจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันมาหลายข้อแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเรียงลำดับจำนวนนับที่มีจำนวนหลักเท่ากันบ้างนะครับ 150,250 120,250 140,250 190,250 เรียงลำดับจำนวนนับมากไปหาจำนวนน้อย จำนวนในข้อนี้มีจำนวนหลักเท่ากัน เราต้องพิจารณาเลขโดดทีละตำแหน่ง โดยเริ่มจากทางซ้ายสุดนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเลขโดดทางซ้ายสุดของทุกจำนวนเป็นเลข1เหมือนกัน เราต้องพิจารณาเลขโดดที่อยู่ถัดไปครับ ซึ่งพบว่าเป็นเลข 5 2 4 และ 9 สามารถเรียงลำดับเลขโดดจากมากไปหาน้อยได้คือเลข 9 5 4 และ 2 ตามลำดับ ดังนั้นจำนวนนับในโจทย์ข้อนี้สามารถเรียงลำดับจากจำนวนมากไปหาจำนวนน้อยได้แบบนี้ครับ คือ 190,250 150,250 140,250 และ 120,250 ครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ 8,500,500 2,500,500 5,500,500 3,500,500 7,500,500 เรียงลำดับจำนวนนับมากไปหาจำนวนน้อย จำนวนหลักเท่ากันต้องพิจารณาค่าของเลขโดดจากทางซ้ายสุด พบว่าเลขโดดแต่ละตัวมีค่าต่างกัน ซึ่งเรียงลำดับเลขโดดจากมากไปหาน้อยได้เท่ากับ 8 7 5 3 และ 2 ดังนั้นเรียงลำดับจำนวนนับมากไปหาน้อยได้ดังนี้ 8,500,500 7,500,500 5,500,500 3,500,500 2,500,500 ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ เข้าใจการเรียงลำดับจำนวนนับมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ เรามาดูตัวอย่างที่วินและโจ๊กเตรียมไว้ให้เพื่อนๆต่อเลยนะครับ เพื่อนๆ ลองเรียงลำดับจำนวนนับต่อไปนี้ โดยเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย 405,000 420,025 370,035 จำนวนนับในข้อนี้มี 6 หลักทุกจำนวน ให้เราเปรียบเทียบเลขโดดในหลักแสนก่อน ซึ่งพบว่า 3 น้อยกว่า 4 ดังนั้น 370,035 เป็นจำนวนนับที่มีค่าน้อยที่สุด ต่อมาพิจารณาจำนวนในหลักแสนมีเลขโดด 4 เหมือนกัน 2 จำนวน จึงต้องเปรียบเทียบจำนวนนับในหลักหมื่น ซึ่งพบว่า 0 น้อยกว่า 2 ดังนั้น 405,000 น้อยกว่า 420,025 จากการเปรียบเทียบจำนวนนับดังกล่าว สามารถเรียงลำดับจำนวนนับจากมากไปหาน้อยได้คือ 420,025 405,000 370,035 ครับเพื่อนๆ แต่ก่อนอื่นวินจะสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับ การเรียงลำดับจำนวนสามารถทำได้โดยใช้ความรู้เรื่องการเปรียบเทียบจำนวน ซึ่งเราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับ โดย 1. พิจารณาจำนวนหลักของจำนวนนั้นๆ จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมีค่ามากกว่า ส่วนจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่า ก็จะมีค่าน้อยกว่า 2. ถ้าจำนวนนั้นๆ มีจำนวนหลักเท่ากัน ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก โดยเริ่มจากเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อน เมื่อเพื่อนๆเปรียบเทียบจำนวนเป็น เราก็จะสามารถนำจำนวนนั้นๆ มาเรียงลำดับได้ ไม่ว่าจะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย หรือเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากครับ น่าเสียดายที่เวลาหมดลงซะแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะครับ แล้วกลับมาพบกับพวกเราใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ